นักแสดงสาวเปลือยชีวิตรัก ไม่น่าเชื่อสวยขนาดนี้ยังโดนนอกใจ โบ เบญจวรรณ นักแสดงสาวสวยที่หลายคนรู้จักจากผลงานในวงการบันเทิงล่าสุดเปิดใจในรายการ Club Friday Show เกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่จบลงกับอดีตแฟนหนุ่ม โบได้เล่าเรื่องราวความรักเริ่มต้นด้วยข้อเสนอที่ว่า Open Relationship หรือความสัมพันธ์ที่เปิดเผย ซึ่งทำให้เธอได้พบกับผู้หญิงอีกคนในชีวิตของแฟนหนุ่ม แต่สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้พีคกว่าที่คิดคือ การที่โบเจอแฟนหนุ่มกับผู้หญิงอีกคนบนเตียง ขณะที่แฟนหนุ่มก็ยื่นโทรศัพท์ให้เธอคุยกับผู้หญิงอีกคน ซึ่งทำให้โบรู้สึกเสียใจและตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ นอกจากนี้โบยังเล่าถึงความรักกับอีกคนที่หึงหวงมาก และไม่ชอบในอาชีพของเธออยากให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่เขาต้องการแม้โบจะพยายามทำเพื่อความสุขของเขา แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ